ว่าแต่ละคนมีวิธีปกบอกแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะแต่สมภพรชอบบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ โองสมภพนะคะ กันค่ะ แต่ว่าแต่ละคนมีวิธีปกูปอกแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะแต่สมอรชอบปอกแบบนี้นะคะแล้วก็ ไปนะจ๊ะแต่สมพรชอบบอ,อกแบบนี้นะคะแล้วก็งบอ,อกสมโอกันค่ะเพื่อ,อน,นี้ได้ส้มโอมาแต่สมพรเอาเปลือกข้างนอกเขาออกไปแล้วนะ กันค่ะเพื่อนๆนี่ได้สัมโพมาแต่สมพพเอาเปลือกข้างนอกเขาออกไปแล้วนะ เตนต่างกันออกไปนะจ๊ะแต่สมบัตชอบบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ของด่างมันเป็นแบบนี้เลยนะคะสะคมบัติต้องของนอนุญาตใช้ไม้ ไม่ไม่ช้ำมากนะคะไร่ไม่ไม่ช้ำม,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 มากจ้านี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะขอบคุณนะส่มงมาพร้อมของอนุญาตใช้มีด ไม่ไม่ช้ำมาก ได้นะจ๊ะแต่วกวมาปอชอบอกแบบนี้นะคะแล้วก็องตาวิธีการบอกก็แตกตาง,งตออกไปนะคะเพื่อนคะลไม้ตัวนี้จะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะคะก็สามารถแช่ตวยเย็นไว้ได้หลวันแต่ว่าแต่และ มีวิธีบอกแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะแต่สมอพชอบบอกแบบนี้นะคะแล้วก็